The Cage กรงรักเหลี่ยมใจ ตอนที่ ยี่สิบสี่ Promise สัญญา น้ำตาลสำลักน้ำตาเหลือก กิตติมาและชนิกาที่อยู่ใกล้ได้รีบมานั่งทุบหลังให้ ผิดกับเกรซที่ไม่ทุกข์ร้อนใดๆ ทั้งยังยืนยิ้มกริ่มคอยฟังคำด่ากลับจากบิดา แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาจากปาก คนที่คอยดุด่าเกรซเสียๆหายๆมาตลอดเก้าปี ผีเข้าปะเนี่ยพ่อ หยุดเถอะเกรซไม่เอาลูก มีเพียงกาญจนาที่บอกให้เกรซหยุด ระหว่างที่น้องสาวทั้งสองนิ่งเงียบ รอฟังปฏิกิริยาของพี่ชาย ผู้ยอมรับในเงื่อนไขของเกรซแล้ว หึ ปล่อยมันเถอะการ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก อลงกรณ์มองบุตรสาวยักไหล่เป็นคำตอบด้วยสีหน้าธรรมดา เขาเอนตัวลงนอนด้วยท่าทีสบายๆ ฉันจะคอยดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำกัน หลายๆน้ำเลยล่ะพ่อ พอหายปุ๊บ รออุ้มหลานได้เลย <coughs> แล้วเรื่องหมอกัน แกคิดว่าจะจบง่ายๆหรือไง หนูก่อเอง หนูก็ล้มเองได้ พ่อไม่ต้องห่วง แค่เอออไปกับหนูตามที่ตกลงกันไว้ โทรกลิ้งกลางไปบอกบ้านนั้นแป๊บเดียวเรื่องก็จบ แต่ถ้าพ่อผิดสัญญา หนูจะล้มทั้งกระดาน แล้วพาน้ำตาลหนีไปทำลูกที่อื่น <coughs> หนูเรียนจบเกียรตินิยม กลับมาสานต่องานทันตามที่พ่อขอแล้ว การถอนมั่นก็ต้องเกิดขึ้นตามสัญญา เกรซพูดต่อ ไม่สนใจน้ำตาลที่กำลังสำลักคึกคัก เพราะคิดว่าบทสนทนาของสองพ่อลูกนั้นเกินกว่าที่เธอจะรับไหว อลงกรณ์เองก็เฉยเมยกับเสียงสำลักที่ไม่ถูกต้องนักของน้ำตาล เขายังสงสัยว่าน้ำตาลดื่มน้ำยังไงให้สำลักขนาดนั้น ทว่าก็หันไปโต้ตอบกับลูกสาวด้วยท่าทีสบายๆ ฉันไม่ได้หมายความว่าจะให้แกทำวันสองวันนี้ แต่เอาเถอะอยากทำก็ตามใจ อย่าประมาทบ้านนั้นมากไป เพราะทั้งเงินและอำนาจที่แกมีตอนนี้ เขาคงไม่ยอมปล่อยแกง่ายๆหรอก อีกอย่างฉันหวังว่าปีหน้าจะได้หลานชายน่ารักน่ารัก ไม่ใช่หลานสาวหน้าถีบเหมือนแก <coughs> สองพ่อลูกผู้สัญญากันเอง เออออกันเอง มองน้ำตาลทุบอกดังปักปัก ดื่มน้ำไปก็ไม่เยอะ ทำไมถึงได้สำลักขนาดนี้ การผ่าตัดใช้เวลาราวชั่วโมงครึ่ง อลงกรณ์ถูกเข็นออกมาในสภาพหลับไหลจากฤทธิ์ยาสลบ นายแพทย์ผู้ให้การรักษาเดินตามออกมาพร้อมแจ้งว่าการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี ทันทีที่หมอบอกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ใบหน้าทุกคนในห้องพักผู้ป่วยผ่อนคลายขึ้น อลงกรณ์ต้องนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกสองวัน เผื่อมีอาการแทรกซ้อนก็กลับบ้านได้ ภายในสามสัปดาห์ก็หายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรทำกายภาพบำบัดควบคู่กันไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักแล้วก็ผลไม้ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ที่สำคัญหมออยากให้ควบคุมความดันโลหิต แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้ เพราะเบาหวานกับความดันสูงที่คุณอลงกรณ์เป็นอยู่ มีโอกาสทำให้เกิดโรคขึ้นได้อีกครับ หมอเจ้าของไข้บอก กาญจนาอาสาเฝ้าคนป่วยทั้งสองคืนนับจากนี้ กาญจนารักษาการแทนพี่ชายบ่อยครั้ง จึงไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวสำหรับตำแหน่งใหม่นัก เลขาหน้าห้องสามารถส่งงานมาให้ที่โรงพยาบาลได้เลย ผิดกับน้องทั้งสองและหลานสาวที่ต้องใช้เวลาในการจัดการกับเอกสารมากมาย พรุ่งนี้ตอนเย็นค่อยมาทานข้าวที่นี่พร้อมกันละกันนะ อย่ามาสายละเกรซ อาจะรอ ค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลกับหนูจะมาก่อนหกโมง เกรซไม่สนใจคำพูดที่มองข้ามน้ำตาลของกาญจนา เธอดันหลังคนรักก่อนจะเดินออกจากห้องไป ท่ามกลางสายตาจับจ้องของทุกคนในห้องพัก วี ไอ พี ขนาดใหญ่ เกรซ <sighs> น้ำตาลถอนใจ ครั้นพวกเธอเดินออกมาแล้ว อะไร แค่นี้แกจะยอมแพ้แล้วเหรอ เกรซว่าพลางยกมือโยกศีรษะของคนที่แววตาชัดเจนว่าห่วงใย เกรซเจออะไรมาบ้าง แล้วไปสัญญาอะไรไว้กับพ่อกร เยอะ เสียงบีบให้สูงกว่าปกติ เป็นอันสื่อว่ามากมายมหาศาลแบบนับไม่ถ้วน ทั้งสิ่งที่เกรซเจอ และสิ่งที่ขอคำมั่นจากบิดา ตลอดเวลาแปดเกือบเก้าปี เกรซกระทบกระทั่งกับพ่อตลอด ยังดีที่มีกิตติมาช่วยออกหน้าให้ ทั้งชนิกาผู้วางตัวเป็นกลาง ยังแอบช่วยเหลืออย่างลับๆ จึงทำให้วันที่ผ่านมาของเกรซไม่ยากนัก แต่กว่าจะปีกกล้าขาแข็ง กล้าต่อปากต่อคำกับบิดา มันก็เยอะ อย่างที่บอกน้ำตาลไป เดี๋ยวคืนนี้เล่าให้ฟังทั้งคืนเลย คนลามก น้ำตาลรีบพูดก่อนจะขยับตัวชิดกำแพง เพราะชายผิวขาวคนหนึ่งเดินผ่ากลางระหว่างพวกเธอเหมือนจงใจ เมื่อหันหน้ากลับมามองก็พบว่าเกรซกำลังมองตามชายคนนั้นด้วยแววตาแปลกไป รู้จักเหรอ อืม แกก็รู้จัก หืม น้ำตาลรู้จักคนนับนิ้วได้ ชายที่ดูสูง ผิวขาวผ่อง และท่าเดินภูมิฐานคนนี้ น้ำตาลถึงกับต้องเค้นความทรงจำออกมา แฟนสตาร์ อ้อ สกายสูงขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งวันนี้ยังสวมเสื้อแขนยาวและสวมหมวก ไม่แปลกที่คนเจอเขาล่าสุดตอนรับปริญญาจะจำไม่ได้ แล้วทำไมเกรซถึงไม่ทักพี่สกายล่ะ มีเรื่องที่อเมริกานิดหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟัง เกรซว่าพร้อมกับกุมมือคนรักเดินต่อไปตามทางเดินแสงสลัวที่ไร้ผู้คน ตลอดทางคำหวานออดอ้อนถูกป้อนออกมาจากปากของ เอ็ม ดี มือใหม่ จนเลขาน้ำตาลก้อนหวานอยากละลาย เขามีอะไรจะบอกแกทุกอย่างเลย เพราะเขาเป็นของแกนะ อืม กลับบ้านไป อาบน้ำด้วยกันนะน้ำตาล อืม เอ้ย ไม่เอา ทั้งสองเดินพูดคุยหยอกล้ออย่างมีความสุข ผ่านสวนขนาดเล็กออกไปยังลานจอดรถ เมื่อเดินเกือบถึงรถยนต์ที่ควรจะจอดอยู่อย่างโดดเดี่ยว กลับเจอรถเก๋งสีดำป้ายทะเบียนคุ้นตา และชายผู้เป็นเจ้าของรถยืนพิงรออยู่ก่อนแล้ว ชายที่คราวนี้น้ำตาลไม่ต้องนึกให้เมื่อย เพราะรู้จักเขาเป็นอย่างดี คู่หมั้นของเกรซ เขาไปรอด้านในนะ น้ำตาลบอกขณะเดียวกันกับที่ดึงมือออกจากการกอบกุม แต่เกรซกลับไม่ยอมปล่อย ไหนบอกจะอยู่ข้างๆเขาเสมอ ดวงตาสีดำเจือแววตาตัดพ้อส่งมา น้ำตาลไม่ได้อยากทิ้งเกรซไป เพียงแค่อยากให้เกรซและพี่กันได้มีเวลาส่วนตัวคุยกันก็เท่านั้น น้ำตาลสงสัยเหลือเกินเกี่ยวกับระดับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ไม่รู้ว่าลึกซึ้งถึงไหน คนขี้ขลาดไม่กล้าเอ่ยถามตรงๆ เพราะหวาดกลัวกับคำตอบที่ออกมา กลัวถึงขนาดไม่อยากรับรู้เรื่องราวที่ผ่านมาของเกรซ น้ำตาลรับได้หากเขาเคยจุมพิตที่ริมฝีปากที่จูบกับเธอ แต่กลับไม่แน่ใจว่าจะรับได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาเคยสัมผัสร่างกายเปลือยเปล่าที่แนบชิดกับเธอ ถ้าเขาเคยริมรสหอมหวานที่ปลนเปลือให้เธอ ไม่รู้ทำไมน้ำตาลถึงเกลียดชายคนนี้ อาจเป็นเพราะมันสัมผัสอะไรบางอย่างได้ หรืออาจเป็นเพราะความหึงหวงที่สุมใจอยู่ เกรซคุยกับพี่กันเถอะเผื่อมีเรื่องส่วนตัวเขาไปรอด้านในได้นะจะได้โทรบอกพ่อด้วยว่าพ่อกรผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยดี น้ำตาลบอกขณะดึงมือกลับอีกครั้งแต่ก็เป็นเช่นเดิมเกรซยังคงไม่ปล่อย อย่าปล่อยมือเขาแกสัญญาแล้ว เกรซเองก็หวาดกลัวกลัวเหลือเกินว่าน้ำตาลจะไม่ยอมอภัยให้กับเรื่องราวในครั้งก่อนๆที่ผ่านมาแม้จะพยายามถึงที่สุดเพื่อให้ทุกอย่างทุกเรื่องราวไม่กระทบกับคนรักแต่เกรซก็ทำมันออกมาได้ค่อนข้างแย่เกรซไม่ใช่คนเก่งนักทั้งยังเด็กและเขลาจนทำร้ายน้ำตาลหลายครั้งต่อหลายครา เขาจะบอกทุกเรื่องกับแกไม่มีปิดบังเลย ขอแค่แกอยู่ข้างๆเขา ได้ไหม น้ำตาลจ้องมองดวงตาสีดำขลับอีกครั้งเธอสัญญาว่ากลับไปจะเขกหัวตัวเองสักหลายทีข้อหาหึงหวงจนต้องทำให้เกรซเจ็บ ใช่ น้ำตาลสัญญาแล้วว่าจะอยู่เคียงข้างกันตราบใดที่อีกฝ่ายยังคงรักเคารพและซื่อสัตย์ต่อกัน อืม เขาขอโทษ เขาไม่ไปไหนหรอก กับพี่กันหรือกับใคร เขาก็ไม่เคยนอนด้วย เหมือนโดนเกรซรู้ความคิดน้ำตาลอึ้งไปครู่ก่อนจะเฉไฉ เขาก็ไม่ได้หึงหวงอะไรสักหน่อย จมูกยาวแล้วพินอคคิโอ ห้ามล้อนะเกรซคนบ้า แกหึงแล้วน่ารักจัง สองสาวหัวเราะคิกคักเกือบลืมชายหนุ่มที่ยืนพิงรถรออยู่หากเขาไม่กระแอมใส่พวกเธอคงเดินขึ้นรถกลับบ้านไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่กัน สวัสดีครับ หมอกันพยักหน้ารับไหว้ของคนที่เป็นมากกว่าเพื่อนของคู่มั่นพยายามไม่แสดงออกว่าไม่ชอบใบหน้าธรรมดานั่นนัก เกรซกลับมาไม่เห็นบอกพี่เลย ถ้าคุณอาการไม่โทรมาปรึกษาอาการคุณพ่อพี่ก็คงไม่รู้ว่าเกรซกลับมา เขาเดินเข้าไปหาพลางส่งยิ้มให้กับคู่มั่นของตน กลับมาได้สองสามวันแล้วค่ะพ่อป่วยหนักก็เลยต้องบินก่อนกำหนดพี่กันไปเยี่ยมได้นะ ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้ว งั้นเกรซพาพี่เข้าไปหน่อยได้ไหมครับ ไม่สะดวกค่ะ อีกอย่าง ตอนนี้เกรซกำลังจะกลับบ้านแล้วถ้ามีธุระกับพ่อหรืออาการเชิญที่ห้องพักนะคะ ห้องสี่ศูนย์สองห้า อ้อ ของมั่นพรุ่งนี้จะส่งคืนให้เรียบร้อยนะคะขอโทษที่ช้าไปหน่อย พอดีต้องจัดการเรื่องบริษัทต่อ หมอหนุ่มชะงักเกรซพูดเรื่องราวการถอนมั่นเป็นเรื่องลมฟ้าอากาศทั่วไป เกรซมั่นใจแล้วเหรอว่าคุณพ่อจะยอม หมอกันพูดเรื่องราวในใจออกมาเขาไม่เชื่อว่าอลงกรณ์จะยอมรับเรื่องของน้ำตาลกับเกรซ ทว่าสีหน้ามั่นใจของเกรซกลับทำให้หมอหนุ่มเริ่มไม่มั่นใจนัก เกรซคุยกับพ่อแล้วค่ะ คนของพ่อจะเป็นคนเอาสินมั่นไปคืนที่บ้านพี่กันเอง แต่แหวน อ้อ แหวนเกรซคืนพี่กันไปตั้งแต่วันมั่นนี่คะ เกรซว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วพี่กันเองก็ยอมรับเรื่องนี้เองถึงได้ตอบตกลงไม่ใช่หรอ หมอหนุ่มไปไม่เป็น แรกเริ่มเดิมทีครอบครัวของกันทั้งบิดามารดาและคุณยายต่างไม่ชอบเกรซนักเพราะเธอดูแข็งกระด้างไม่มีความเป็นกุลสตรีอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนหมอกันพยายามอยู่ตั้งนานทั้งดึงเรื่องมรดกมหาศาลเข้ามาร่วมกว่าจะให้พวกท่านเห็นดีเห็นงามกับการมั่น หากพรุ่งนี้ของมั่นถูกส่งคืนพร้อมกับแหวนไม่รู้เขาจะโดนอะไรบ้าง เขาตอบตกลงและรับแหวนมาดูแลรักษาเพราะหวังว่าเกรซจะลืมเรื่องความรักเพศเดียวกันอะไรไร้สาระนั่นไปแล้วกลับมาแต่งงานกับเขาจริงอยู่ว่ามันเริ่มด้วยการที่เกรซเสนอให้คบกันหลอกๆแต่เขาตกหลุมรักเธออยู่แล้วจึงรีบคว้าเชือกเส้นนั้นเอาไว้หวังว่าความดีและความเป็นชายของตัวเองจะทำให้วันหนึ่งเกรซรักเขาไม่ก็คบไปเรื่อยๆจนไม่สามารถปฏิเสธการเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาได้ แต่มันกลับไม่เป็นดังคาดเกรซแข็งแกร่งขึ้นจนอลงกรณ์ยังยอมให้ถอนหมั้นทั้งๆที่พวกเขาเหมาะกันทั้งการเงินธุรกิจและสังคม หมอกันประมาทเกินไปอย่างที่มารดาบอก แต่จะให้ทำอย่างไรล่ะเพราะล่าสุดที่พยายามรวบรัดเกรซผลก็คือเขาต้องเย็บศีรษะไปหลายเข็มอย่างไรก็ตามนั่นคือเสน่ห์ของเกรซยิ่งยากมันก็ยิ่งท้าทายสำหรับหมอเช่นเขาเสมอ เขาชนะลูกพี่ลูกน้องอย่างสกายจนได้เกรซมาเป็นแฟนมีหรือจะยอมปล่อยให้เธอหลุดมือไปง่ายๆ คุณพ่อคุณแม่พี่คงไม่ชอบใจนักไหนจะคุณหญิงยายอีก หมอกันพูดหวังให้เกรซเปลี่ยนใจแต่แน่นอนว่าเกรซที่หนักแน่นย่อมไม่ยี่ระ นั่นเป็นปัญหาของพี่กันแล้วล่ะค่ะ แต่พวกท่านรักเกรซมากนะครับเกรซจะไม่เห็นใจพวกท่านหน่อยเหรออย่างน้อยให้เวลาพี่ได้คุย <laughs> รักเกรซ รักเงินของพ่อเกรซมากกว่ามั้งคะพี่กัน คิดว่าเกรซไม่รู้เหรอ ว่าพวกท่านไม่ชอบหน้าเกรซซะด้วยซ้ำลองถ้าเกรซเป็นคนธรรมดาพ่อแม่ทำงานรับจ้างมีเหรอพวกท่านจะยอมจัดงานมั่นหรูหราขนาดนั้นให้ดีไม่ดีเอาเงินฟาดหัวแล้วหาสามีให้ใหม่ซะด้วยซ้ำ เหมือนกับ คนก่อนๆของพี่กันไง น้องเกรซ พี่กันอย่ามาลีลาร่ำไรค่ะสัญญาก็คือสัญญาอย่าให้เกรซต้องลงมือทำร้ายใครเลย เรื่องที่พี่กันลากเกรซไปโรงแรมหวังข่มขืนวันนั้น เกรซยังไม่ได้บอกพ่อนะคะ ตามนั้นนะคะพี่กันอย่าให้เกรซต้องบอกพ่อ พ่อเกรซไม่ยอมใครด้วย เรื่องที่บ้านพี่กันปิดไว้อะมันจะถูกขุดออกมาให้อับอายเพื่อนสังคมไฮโซ คนอย่างตะวันวาดไม่เคยมามือเปล่าใช่อยู่ว่าตอนยื่นข้อเสนอให้เขาเกรซเสียใจร่ำไห้ที่บิดาไม่ยอมรับตัวตนแต่ก็ใช่ว่าเธอจะผลีผลามเลือกเขาเกรซรู้ความลับของครอบครัวที่รังเกียจคนจนอย่างบ้านของเขาจากปากของสตาร์มาก่อนแล้วทั้งเรื่องที่หลานชายคนโตหลอกฟันหญิงไปทั่วจนยายต้องบากหน้าไปไล่หญิงสาวร่างเปลือยเปล่าออกจากห้องที่โรงแรม ทั้งเรื่องที่ หมอกัน ทำในสิ่งที่ทางบ้านรับไม่ได้ถึงขนาดขู่ว่าจะตัดเขาออกจากกองมรดก นั่นเป็นสาเหตุหลักที่เกรซเลือกเขาแทนที่จะเป็นสกาย พี่ไม่ดีตรงไหน สู้น้ำตาลไม่ได้ตรงไหนทั้งที่พี่ดีกว่า ดีกว่า พี่กันอย่าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับแฟนของเกรซน้ำตาลไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร แล้วก็ไม่มีใครมาแทนที่น้ำตาลได้อย่าคิดว่าเกรซไม่รู้ถึงความพยายามของพี่กัน เกรซรู้สึกผิดมากนะเพราะเกรซหลอกใช้ความรักของพี่กันมาโดยตลอด แต่ตั้งแต่วันที่พี่กันพยายามจะกดเกรซลงนอนที่เตียงวันนั้นแหละ ที่มันไม่มีแม้กระทั่งความสงสารให้ น้ำตาลยืนฟังเงียบๆเธอกุมมือเกรซแน่นขึ้นเป็นพักๆเพื่อให้อีกฝ่ายได้เย็นลงจากอารมณ์ที่อัดอั้น แทบไม่ต้องให้เกรซอธิบายแล้วน้ำตาลรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากบทสนทนาของทั้งคู่ ถ้าเกรซเลือกแล้วพี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดพี่บอกได้คำเดียวว่ามันไม่ง่ายแน่นอน หมอกันขู่ พี่กันอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวจะอายคนเขาไปทั่ว เกรซนั่นแหละที่ต้องอายหญิงรักหญิงเหรอไร้สาระน่าอายสิ้นดี คนเขาประณามไปทั่วนะเกรซพวกผิดเพศเกรซไม่อายแต่คุณพ่อคุณอาล่ะพวกท่านจะไม่อายบ้างเหรอ แรงบีบมือที่หนักขึ้นจนน้ำตาลสะดุ้งน้ำตาลยกมืออีกมือมาลูบหลังเกรซเบาๆ เธอรู้ว่าตอนนี้เกรซกำลังโกรธและโกรธมาก เกรซใจเย็นๆนะ คนโมโหสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆเกรซไม่ควรใจร้อนในตอนนี้อย่างที่น้ำตาลบอกจริงๆ พี่กัน ว่ายังไงครับ จะเปลี่ยนใจเหรอ พี่ต้องขอคิดดูก่อนนะ เปล่าหรอกค่ะ แต่พี่กันอย่าเอาประสบการณ์ของตัวเองมาตัดสินเกรซกับน้ำตาลหน่อยเลย เกรซยิ้มมุมปากก่อนจะพูดความลับในสิ่งที่เธอปิดบังมาตลอดชีวิตออกมา เราสองคนหนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองเป็น เกรซกับน้ำตาลจะฝ่าฟันมันไปด้วยกัน ส่วนผู้ชายอกสามศอกที่ยอมละทิ้ง ยอมแพ้ ทิ้งคนรักเพศเดียวกันของตัวเองให้ครอบครัวล้างบางนะ สมควรที่จะผิดหวังในชีวิตและอยู่คนเดียวไปจนตาย พี่กันเป็นไบเซ็กชวลนี่ เอ๊ะ หรือไม่ใช่